ขนม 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 มีทั้งวงกลม มีทั้งสี่เหลี่ยม รสชาติอร่อยยอดเยี่ยม รสชาติอร่อยยอดเยี่ยม มีทั้งสี่เหลี่ยม มีทั้งวงกลม สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูโบค่ะ
小同学们好，我是艾老师。
เด็กๆ ทราบไหมคะ ว่าขนมมีประโยชน์ยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ขนมมีคุณค่าทางโภชนาการมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมที่ทำมาจากผลไม้ เช่น
苹果蛋挞、菠萝派、
มีวิตามินและแร่ธาตุ
巧克力。
ช็อกโกแลตช่วยบรรเทาอาการไอ ทำให้มีความจำที่ดีขึ้น บำรุงสายตา บำรุงสมองด้วยนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของขนมปังชนิดแรกคือ
全麦面包。
ขนมปังโฮลวีตช่วยให้ระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่ายดีขึ้น ป้องกันท้องผูก ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และนอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ
切片烤杏仁燕麦面包。
ขนมปังผสมข้าวโอ๊ตและอัลมอนด์ช่วยป้องกันอาการท้องผูก ช่วยให้ความจำดี นอกจากนี้ยังมีขนมปังชนิดอื่นๆอีกมากมายที่มีประโยชน์ เด็กๆลองรับประทานดูนะคะ
泰式甜点。
ขนมไทยอร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลก มีรสหวานหอม มีคุณค่าทางโภชนาการ เนื่องจากขนมไทยใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ทำให้ได้สารอาหารครบครัน มีใยอาหารหรือไฟเบอร์ ช่วยในการขับถ่ายค่ะ เด็กๆก็ได้ทราบถึงประโยชน์ของขนมไปบ้างแล้ว วันนี้ครูโบจะมาประดิษฐ์หุ่นมือถุงขนม จากซองขนมขบเคี้ยว เด็กๆสามารถทำไปพร้อมกับคุณครูในกิจกรรมที่สามได้เลยค่ะ
如果你们准备好了，让我们开始吧。
อุปกรณ์ที่ใช้ ถุงขนม
糖果袋、
สีเทียนหรือสีไม้
蜡笔或彩笔、
แผ่นรูปสัตว์
动物形象。
ขั้นตอนการทำ เตรียมถุงขนมจำนวนหนึ่งถุง ล้างให้สะอาด กลับเอาด้านในออก จากนั้นระบายสีแผ่นรูปสัตว์ให้สวยงาม และตัดออกมาค่ะ ต่อไป พับถุงขนมด้านที่ยังไม่ได้เปิดลงมาค่ะ ทากาวด้านหลังส่วนใบหน้าสัตว์ แล้วติดลงบนถุงขนมด้านที่พับไว้ และทากาวด้านหลังส่วนลำตัวสัตว์ ติดลงบนถุงขนมด้านล่าง แล้วเราก็จะได้หุ่นมือถุงขนม น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผลงานของครูโบสวยไหมคะ เด็กๆสามารถนำหุ่นมือมาเล่านิทาน หรือพูดคุยเล่นเป็นเพื่อนกับเด็กๆได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูและเหล่าชื่อขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
再见。